สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ ทักทายกันบ่ว่าจะเป็นไผอยู่ไส เอฟซีอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าผู้ที่ติดตามสาวน้ำยืนอยู่นะคะ ทุกช่องทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สาวน้ำยืนขอบคุณหลายๆ ค่ะ แล้วก็ไปอ่านคอมเมนต์ของพี่น้อง พี่น้องมากดไลค์กดแชร์ มาแสดงความคิดเห็น มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปต่างๆ ใต้โพสต์ต่างๆ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องค่ะ ทุกแฮงใจเลย ลางคนก็เป็นแฮงใจเข้ามา ลางคนก็ร่วมแสดงความคิดเห็นต่างๆ ตามคลิปวิดีโอที่สาวน้ำยืนเว้าไปเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นโพสต์ทางเพจที่สาวน้ำยืนโพสต์ออกไป พี่น้องก็มากดไลค์กดแชร์ มาแสดงความคิดเห็นต่างๆ ก็มีโอกาสได้ตอบแน่ บ่ได้ตอบแน่ กดหัวใจกดไลค์ให้คือกันจั่งซี้นะคะ พี่น้อง ก็จะแตกต่างกันไป มาเว้าถึงเรื่องการมาคอมเมนต์บัดตานี้เนาะ มาคอมเมนต์ พอดีมาเห็นคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่ง ซึ่งก็อยากจะเว้า แล้วก็อยากจะชี้แจงกับพี่น้องนำนะคะ ซึ่งสาวน้ำยืนพยายามที่จะบอกกับพี่น้องไปหลายต่อหลายเทื่อ เพิ่นก็อาจจะบ่ได้เห็นคลิปวิดีโอต่างๆ ที่สาวน้ำยืนบอกไป เพราะฉะนั้นเฮาก็เว้ากันไปเรื่อยๆ แล้วกันเนาะพี่น้อง ถ้ามีผู้สงสัยไถ่ถาม มีคนมาคอมเมนต์ก็ เอ้า ก็ถือว่าตอบไปตามที่พี่น้องไถ่ถามเข้ามา คอมเมนต์เข้ามา หรือว่าแสดงความคิดเห็นเข้ามาแล้วกันนะคะ สาวน้ำยืนก็จะใช้พื้นที่หม่องนี้ในการตอบ เพราะว่าเป็นการสื่อสารได้กว้างเนาะ เผื่อพี่น้องมาได้ยินได้ฟัง ก็จะได้บ่ได้เว้าได้หลายเทื่อ แต่จริงๆ ก็ต้องเว้าได้หลายเทื่อแหละ เพราะว่าคลิปนี้พี่น้องอาจสิเห็น พอคลิปนี้มาบ่เห็นจั่งซี้นะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็เลยเป็นคลิปที่อยากจะคุยเรื่องเจ้าของเนาะ เรื่องสาวน้ำยืนนี่ล่ะนะคะ นี่มีคอมเมนต์ คอมเมนต์นี่นะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่มาคอมเมนต์ ที่สาวน้ำยืนยกตัวอย่างมานี่บ่แม่นว่าต่อว่าหรืออิหยังทั้งสิ้นนะ เพียงแต่ว่าขอบคุณแล้วก็อยากจะอธิบายให้ฟัง อาจจะเข้าใจอิหยังผิดบ่ หรือว่าเป็นหยังบ่นะคะ ทีแรกเพิ่นคอมเมนต์ขึ้นมา อ๋อ เป็นคนละคน ส่วนหลายก็จะบอกว่าเป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจ แล้วบังเอิญเป็นเรื่องคล้ายๆ กัน มีผู้หนึ่งพิมพ์เข้ามาว่า ผมอยากให้สาวน้ำยืนมาทำอีก อันหมายถึงว่าให้ไปถ่ายคลิปอีหล่าอุ๋งอิ๋งน่ะนะคะพี่น้อง มีคนมาคอมเมนต์แบบนี้ ผมเป็น FC น้องครับ ประมาณนี้เนาะ ปัตตานี มีผู้หนึ่งมาคอมเมนต์ว่า สู้ไปสาวน้ำยืน อ่านทีแรกนี่ก็ต้องบอกได้เลยว่า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เฮาบ่มีแสง บ่เป็นหยัง เพิ่นว่า อันนี้เพิ่นอธิบายเพิ่มเติมเนาะ ขอแต่ไปยามเพิ่น ขอแต่ไปยามเพิ่น มีของติดไม้ติดมือไปนำ ว่าซั่น ขอแต่ไม่คิดร้ายกับน้อง เอฟซีคงให้อภัย สาวน้ำยืนมาเอะใจหม่องนี้นะคะพี่น้อง ก็เลยว่าสาวน้ำยืนเฮ็ดอีหยังผิดน้อค่ะพี่น้อง คือสาวน้ำยืนบ่ได้ผิดกันกับไผเด้ แล้วก็คือจั่งบ่ได้เฮ็ดอีหยังผิด เพิ่นคือมาบอกว่า สู้ไป ตอนที่แรกนี่เนาะ สาวน้ำยืนอ่านนี่ก็คือขอบคุณว่าสู้ไปสาวน้ำยืน แม่นบ่คะ เฮาบ่มีแสงก็บ่เป็นหยัง ก็อันหม่องนี้ก็บ่เป็นหยัง ก็ถือว่าเป็นคำแบบเว้าทั่วๆ ไปเนาะ เป็นคำแบบให้กำลังใจทั่วๆ ไป บัดนี้ขอแต่ไปยามเพิ่น มีของติดไม้ติดมือไปนำ เพิ่นว่า เอฟซีน้องคงให้อภัย ว่าซั่น สาวน้ำยืนก็เลยว่า เฮ้อ เอฟซีคงให้อภัย ว่าซั่น สาวน้ำยืนก็เลยมาเอะใจหม่องนี้ ก็เลยว่า เฮ้อ สาวน้ำยืนเฮ็ดอีหยังผิดน้อค่ะพี่น้อง คือจะต้องได้รับการให้อภัยอีหยังจั่งซี้นะ ก็เลยขออนุญาตเอามาเว้า เอามาคุยกันเด้อ ใช้พื้นที่ของเจ้าของนี่ล่ะเนาะ ทางช่องยูทูบ ทางเพจนี่ล่ะ คุยกับพี่น้องนะคะว่า อันสาวน้ำยืนรู้สึกว่าสาวน้ำยืนบ่ได้ไปเฮ็ดอีหยังผิดต่อไผนะ แล้วเป็นหยังแบบ คือเอฟซีคือจะมาให้อภัยอีหยังสาวน้ำยืนจั่งซี้ หรือว่าเฮาบ่ได้ไปจั่งซี้ก็บ่เป็นหยังบ่ พอไปมันก็บ่แม่นว่าเฮาผิด ถึงจะต้องให้อภัยเนาะ หรือเพิ่นใช้คำบ่ถูกบ่ หรือว่าเพิ่นว่าสาวน้ำยืนผิดอีหยังตอนนี้ ก็เลยว่า เออ ปวดหัวเด้ ก็เลย <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง แล้วก็เหตุผลที่สาวน้ำยืนบ่ได้ไป สาวน้ำยืนก็พยายามบอกกับพี่น้องมาหลายคลิป หลายต่อหลายคลิปเนาะ มันไม่มีหลายองค์ประกอบพี่น้อง แรกๆ เลยก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องค่าใช้จ่ายนี่ก็ค่อนข้างที่จะใช้จ่ายสูงในการที่เฮาเคยได้ลองไปถ่ายคลิปเนาะ เป็นปีเลยทีเดียวจั่งซี้ แต่ตรงนั้นก็บ่ได้เป็นปัญหาอิหยังมากมายพี่น้อง เฮาก็พอไปพอมาได้อยู่จั่งซี้แม่นบ่คะ แต่เหตุผลหลักๆ อีหลีเลย ที่สาวน้ำยืนบอกกับพี่น้อง ซึ่งอาจจะมีคนได้เห็นคลิป บ่ได้เห็นคลิป <laughs> อยู่กับลูกชาย อยู่กับแมวพี่น้อง อาจจะมีคนได้เห็นคลิปแน่ บ่เห็นคลิปแน่ แต่สาวน้ำยืนเฮ็ดไปหลายคลิปนะพี่น้อง ก็คือบอกกับพี่น้องว่ามีคนในครอบครัวบ่สำบาย แล้วก็ไปไสบ่ได้เลยอีหลีตอนนี้ ซึ่งสาวน้ำยืนบอกว่าขอบ่เว้ารายละเอียดว่าไผเป็นหยังอีหยังจั่งใดน่ะนะพี่น้อง ขอให้หม่องนี้เป็นเหตุผลในครอบครัวจั่งซี้แม่นบ่ ก็เลยบ่ได้อธิบายหยัง เพียงแต่บอกว่า เออ ช่วงนี้เฮาก็บ่ได้ไป พอบ่ได้ไป บัดตานี้หลายคนบ่เห็นคลิปสาวน้ำยืนไปไสมาว่าซั่น ซึ่งถ้าผู้ใดติดตามทางเพจ สาวน้ำยืนก็จะอธิบายอยู่ว่า สาวน้ำยืนโพสต์ตลอดนะ อยู่ทางเพจ บ่มีมื้อใดบ่โพสต์นะพี่น้อง คือสาวน้ำยืนบ่ได้ไปไสก็มีการโพสต์ เพียงแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิป ก็คือไม่ได้ทำคลิปวิดีโอ มันก็มีสาเหตุของการที่บ่ได้เฮ็ดคลิปวิดีโอนะ ก็ขอบ่ เขาเอิ้นว่าบ่ลงรายละเอียดว่าเป็นหยังคือบ่ได้เฮ็ดคลิปวิดีโออิหยังจั่งซี้ แม่นบ่พี่น้อง เอาเป็นว่ามื้อใดที่มาแล้ว พี่น้องก็ติดตามเป็นกำลังใจเด้อ สาวน้ำยืนก็เลยบอกกับพี่น้องแบบนี้นะ แต่ว่าไอ้ที่มาพิมพ์เว้านั่นเนาะว่า เอฟซีคงให้อภัยน่ะนะ สาวน้ำยืนก็เลยว่า เฮ้ย บ่ได้เฮ็ดหยังผิด แล้วก็บ่ได้ผิดกันกับไผเด้ เหมือนอีหล่าอุ๋งอิ๋งจั่งซี้ ครอบครัวอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แม่หน่อยพ่อเอกจั่งซี้ สาวน้ำยืนบ่ได้ผิดกันกับเพิ่นเด้ค่ะ แม่นบ่ เหมือนบอสโจจั่งซี้แม่นบ่ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บ่ได้ผิดกับไผเด้พี่น้อง แต่ถามว่าการไปถ่ายคลิปก็เข้าใจกติกา กฎกติการ่วมกัน ก็เข้าใจหม่องหั้น ก็ทุกคนก็ต้องเฮ็ดตามกติกาอยู่แล้วแม่นบ่ หม่องนี้ก็รับได้ ก็บ่ได้ผิดได้อิหยังนะ เพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สาวน้ำยืนหยุด เนื่องจากว่าเฮามาเบิ่งสิ่งที่เฮาเฮ็ดไปเป็นปีน่ะเนาะ แล้วมาทบทวนว่าซั่นเถาะพี่น้อง มันค่าใช้จ่ายสูงเนาะจั่งซี้ แล้วบังเอิญมันมีเรื่องในครอบครัว ก็คือมีบุคคลในครอบครัวไม่สบาย สาวน้ำยืนก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปออกไป ก็คือบ่ได้ไปตามถ่ายอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ซึ่งหลายคนก็อาจจะดูแปลกไปแม่นบ่ ก็อธิบายบอกกล่าวไปอยู่ แต่พอมาเห็นว่าเอฟซีคงให้อภัยเนี่ย ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ้า สาวน้ำยืนบ่ได้เฮ็ดหยังผิดนะ หรือว่ามีหยังผิด พี่น้องว่ามาเบิ่งล่ะ ว่าจั่งซี้เนาะ เพราะว่ายังงงอยู่ว่า เอ้า สาวน้ำยืนเฮ็ดหยังผิด จะมาให้อภัยอีหยังจั่งซี้แม่นบ่คะ เราบ่ได้ขอให้อภัยอีหยังกับไผเลย อีหยังจั่งซี้ เพราะว่าบ่ได้ผิดอีหยังกับไผเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยว่า เอ๊ะ คอมเมนต์นี่ก็เลย จริงๆ เพิ่นเป็นกำลังใจนั่นล่ะเนาะ แต่ว่าตอนท้ายน่ะ สาวน้ำยืนเลยเอะใจว่า เอ้า แล้วข้อยไปเฮ็ดหยังผิดเนาะ ที่จะต้องให้เอฟซีมาให้อภัยอีหยังจั่งซี้นะพี่น้อง ก็เลยเป็นสิงงๆ <laughs> เป็นสิงงๆ เอา คุยทั่วๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อ คุยทั่วๆ ไป มีหยังกะพิมพ์ไว้ละกันเนาะ ร่วมแสดงความคิดเห็น ร่วมเป็นกำลังใจ ก็ขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คน ขอบคุณได้หลาย ขอแต่ว่าพี่น้องใส่ถ้อยคำที่สุภาพเท่านั้นล่ะ ในการแสดงความคิดเห็นนะคะ นอกเหนือจากนั้นกะสุดแล้วแต่พี่น้องจะแสดงความคิดเห็น ขอบคุณได้หลายพี่น้องค่ะ เว้าสู่ฟังอีกเทื่อหนึ่งเด้อ หม่องนี้เด้อ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ